อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์สี่โพนะครับสี่โพสิบสองชุดนะครับจะเป็นไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นต่อซีรีส์หรือว่าอนุกรมนะครับผม นะครับการต่อนะครับตัวนี้ผมก็จะลงเป็นสามชั้นนะครับตัวนี้ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นสิบสองชุดนะครับ เวลาต่อแล้วก็เอาหัวออกมาสามนะครับแล้วก็หางออกมาสามนะครับ ออกไว้คนละสีนะครับจะได้ไม่งงนะครับผม ตัวนี้จะพันแบบสามชั้นไม่ตัดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะวาดวงจรให้ดูนะครับ วงจรแล้วก็เขียนขึ้นมาเป็นสิบสองชุดนะครับ เขียนวงจรขึ้นมาแบบนี้นะครับ สิบสองก้อนนะครับแล้วก็เขียนขึ้นมาเป็นสิบสองก้อนนะครับ เสร็จแล้วก็ เรามาเริ่มจาก เฟส A นะครับ เรามาเริ่มจากเฟส A ก่อนนะครับ เฟส A แล้วก็ ลากลงมานะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู หนึ่ง นะครับ หางนะครับนับไปสี่ก้อนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หางที่หนึ่งต่อหางที่สี่นะครับ แล้วก็ ต้นที่สี่นะครับนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เพราะมันสามเฟสนะครับมันก็จะไปลงลงเฟส A พอดีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ลงเฟส A นะครับ เสร็จแล้วก็หางเจ็ดนะครับ ต่อหางที่สิบนะครับ ทีนี้ก็ครบนะครับก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะมาลงชุดที่หนึ่งพอดีนะครับ คือครบนะครับ ครบเฟสหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ออกมาเป็น ตัวนี้จะออกมาเป็น ยู สอง นะครับ ตัวนี้ ยู หนึ่ง ตัวนี้จะเป็น ยู สอง นะครับนี่คือวงจรเขานะครับ ต่อไปนะครับสูตรของเขาก็คือหนึ่ง สาม ห้านะครับ หนึ่ง สอง สามนับไปสามชุดนะครับ นับไปสามชุดแล้วก็ออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็น V นะครับ วี หนึ่ง นะครับ หางที่สามนะครับ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็จะไปลง หางหกนะครับ หางสามกับหางหกนะครับ ต่อไปหัวหกนะครับ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหัวหกก็จะไปต่อกับหัวเก้านะครับ ต่อไปหางที่เก้านะครับ ก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หางที่เก้าก็จะไปต่อกับหางสิบสองนะครับ ทีนี้ก็นับไป อันนี้ก็ครบแล้วนะครับนับไปก็หนึ่งสองสามสี่มันก็จะมาลงชุดที่สามนะครับ ก็จะสุดท้ายแล้วเราก็ ออกมานะครับ ตัวนี้เป็น B นะครับ บี หนึ่ง หางเขาก็จะเป็น วี สอง นะครับ วี สอง นะครับ ต่อไปนะครับก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฟสที่สามนะครับ เฟสที่สามคือชุดที่ห้านะครับต้นชุดที่ห้า นะครับ ออกมาเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง หางห้านะครับ หางที่ห้านับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หางที่ห้าก็จะไปต่อกับหางที่แปดนะครับ ต่อไปต้นที่แปดนะครับ ต้นที่แปดก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับไปต่อต้นสิบเอ็ดนะครับ ทีนี้ก็เหลือหางสิบเอ็ดนะครับนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับต่อหางที่สองนะครับ หางสิบเอ็ดต่อหางที่สองนะครับก็จะไล่มา ต่อไปเหลือต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองก็จะออกมาเป็น เป็น ดับเบิลยู สอง นะครับ เป็น ดับเบิลยู สอง นะครับ เวลาไฟเข้านะครับ เวลาไฟเข้าก็จะเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ไฟเข้า ยู หนึ่ง ยู สอง เอ้ย B บี หนึ่ง นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับเวลาไฟเข้านะครับ ส่วน ดับเบิลยู สอง ยู สอง บี สอง จับรวมกันนะครับ จับรวมกันเป็น star นะครับจับรวมกันอย่างนี้นะครับ จับรวมกันไว้นะครับ เป็น ยู สอง วี สอง ดับเบิลยู สอง นะครับอันนี้เขาเรียกรวม star นะครับอย่างนี้นะครับ รวม star ถ้าเป็นไฟสามร้อยแปดสิบนะครับไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์ star นะครับก็จะเป็น สองร้อยทับสามร้อยนะครับก็จะจับอย่างนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับ จับ star อันนี้ก็เป็นวงจรของมอเตอร์สี่ pole นะครับ เนี่ยสี่ pole สี่ pole สิบสองชุดนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ นี่นะครับต่อแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ห้าแรงนะครับผมวงจรนี้ก็จะเป็นวงจรมอเตอร์สี่ pole สิบสองชุดนะครับต่ออนุกรมนะครับผมก็จะเป็นวงจรแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ